ตอนนี้ผม ทำป้ายไฟให้แม่เสร็จแล้วครับ ผมรู้ละทำไมไอ้3ตัวหลังเนี่ยมันเร็ว แค่4ชั่วโมงเอง อันเนี้ย อันแรก9ชั่วโมง ดูระดับตัวหนังสือ เฮ้ยคนละไซส์กันเลยความสูง เขียนไฟล์ความสูงผิด ถ้าเกิดเป็นงานลูกค้าเนี่ยต้องแก้ทำใหม่นะ แต่แม่บอกว่า เออ ก็สวยดีไม่เป็นไรหรอก โอเคครับ ความสูง <laughs> ต่างกันแต่ไม่น่าเกลียดนะดู โอเคคอฟฟี่ครับ เสร็จแล้วครับ ป้ายไฟดูความใหญ่ อะไรสั่งงานนะครับ จะไม่เขียนไฟพลาดแต่เท่ากับฝ่ามือตัวหนังสือเท่ากับฝ่ามือเนี่ย ตัวหนังสือเนี่ยก็ใหญ่เหมือนกัน โอเคครับ ผมกะจะทำเป็นกล่องแล้วก็มีไฟด้านล่างทำง่ายๆ ก็กลางคืนเป็นกล่องสีดำไฟเสร็จปุ๊บก็ไฟแถวยาวเงี้ยไม่เรื่องอะไร แต่อยากได้ไฟในตัวหนังสือก็เขียนไฟล์ให้ได้นะ ผมก็ทำนี้เป็นร่องแล้วก็ไปฝังไฟข้างในได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าครับ เขียนได้หมดนะ ปั้นได้หมด ปั้น 3D ได้หมดนะ โอเคครับ ขอจบตัวหนังสือคอฟฟี่ครับ ที่สวนห่างเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ เกิดการทำป้ายไฟครับ ไปแล้ว <laughs> ในสั่งงานป้ายไฟมานะครับ ทำให้ดีที่สุดครับ ไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดครับ ไปแล้ว อ่ะ แม่ชอบหรือเปล่า อ่ะชู2นิ้วหน่อย ติดไอ้เจ้าเอ็มมาได้เป็นพระโน้ได้หมอนวดนะพวกแผงนวดผ่อนคลายที่บ้านครับ <laughs> ยังลูกค้ายังไม่ไปคนหนึ่ง อันนี้ก็ เมื่อกี้ไปแล้วคนหนึ่งนะครับ เจ้าของ อะไรโรงเรียนสอนขับรถครับ <laughs> คุณพลอยเห็นแม่บอก โอเคครับ ไปกินกาแฟที่บ้านนะครับ ผมเขียนป้ายไฟผมปั้นพระหลังบ้านแล้วทำงานศิลปะ ทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่างจะทำให้ดีที่สุดครับเนี่ยป้ายไฟ <laughs> ก็เขียนให้ดีแต่ไปพลาดตรงตัวความสูงของตัวหนังสือ3ตัว ครับถ้าใครสั่งจะเขียนให้ดีนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดงานกัน ติดวงจรไฟกัน อยู่สวนหาเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ร้านพุทธศิลป์ 3D คุณนนท์ลพบุรี 0924854935 ครับ